โอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย นี่เลย ตัวนี้ค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ ตัวนี้คือตัวครีมอาบน้ำพอกผิวของ Aura Milky นะคะเพื่อนๆ ตัวเนี้ยพอดีทิพย์เห็นใน TikTok แล้วก็ใน Facebook นะคะ เขาโฆษณาเต็มไปหมดเลยนะ ในโฆษณาเนี่ย โอ้โห ตอนที่เขาพอกผิวค่ะ มันจะแบบผิวขาวเวอร์ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาเพื่อมาพิสูจน์ว่า พิสูจน์พร้อมกับเพื่อนๆว่ามันขาวจริงไหม แล้วถ้ามันขาวใส่ปั๊บแล้วมันขาวจริงเนี่ย มันขาวแบบไหนกันนะคะ อันนี้ทำคลิปอันนี้ขึ้นมาไม่ได้มาโจมตีเอ่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ในฐานะเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะ ก็อยากจะให้แบบเพื่อนๆรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่ามันดีจริงๆเนี่ย มันก็เป็นการโปรโมทภายในตัวให้กับให้กับคนคนที่เขาขายก็เป็นการโปรโมทภายในตัวเลยนะคะ ถ้าดีเขาก็จะไปมันก็จะมีคนซื้ออย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ อ่ะ พิสูจน์พร้อมกันนะคะ แต่บอกก่อนว่าที่ไม่ได้ขายนะคะ ไม่ได้ขายแต่อย่างใดซื้อมาเพื่อมาพิสูจน์ว่ามันขาวจริงๆไหมแค่นั้นเองนะคะ อ่าโอเค ให้เพื่อนดูผิวก่อน อ่าเมื่อเห็นไหมคะ อ่าโอเค เมื่อเห็นไหมจริงๆแล้วในกล้องนี่ไม่รู้ว่ามันชัดหรือเปล่านะ อันนี้คือไม่ได้ใช้แบบกล้องเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า อ่าเขาเรียกว่าแสงของกล้องเนี่ยมันมันจะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ ประมาณนี้เลย จริงๆอ่าผิวขาวไม่เท่ากันนะคะ สองข้างเนี้ยผิวขาวไม่เท่ากันนะคะ ข้างนี้ก่อนหน้านี้เคยทำคลิปเอ่อเคยทำคลิปมะนาวกับเอ่อสูตรมะนาวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วัสลีนค่ะ เอาผสมกันแล้วก็พอกผิวนะคะ สูตรนั้นเอ่อต้องบอกก่อนว่าสูตรนั้นคือขาวจริง ขาวแล้วมันก็จะขาวเลยนะเอ่อตอนพิสูจน์ตอนนั้นใช้แต่ข้างนี้ ข้างนี้ไม่ใช้นะคะ ดังนั้นข้างนี้มันก็เลยขาวกว่าข้างนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์ว่ามันขาวจริงไหม อ่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะแบบทดสอบแบบขัดแรงๆนะคะเพื่อนๆ ว่ามัน มันโอเคไหม แล้วมันเป็นแบบไหน อ่า โอเคนะคะ อันนี้แกะกล่องละ ยังไม่ได้ใช้นะ แกะกล่อง ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์พร้อมกันนะคะ โอเค เห็นไหมคะ อืม กลิ่นแรงมากเลยเหมือนกับ น้ำนมนมจืดนะเพื่อนๆ แล้วก็เหมือนกับข้าว แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ กลิ่นแรงมากเลย เห็นเขาโฆษณาแล้ว โอ้โห ขาวจริงๆ ยอมรับว่ามันขาวจริงๆ ขาวแบบแตกต่างกันเลยอะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์พร้อมกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่ ความรู้สึก ถ้าพูดถึงความรู้สึกตอนนี้นะคะ ก็ ก็ยังเฉยๆนะคะ แต่ว่าผิวขาวมากเลยตอนนี้นะคะ คือเรายังไม่ได้แบบล้างออก แต่มันขาว ถ้าชีวิตจริงแล้วมันขาวแบบนี้ก็ดีนะคะ มันขาวมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะแบบ อ่า เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือเรายังไม่ล้างออกนะคะ อ่า โอเค แสง แสงมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะเพื่อนๆ อ่า โอเค แต่ว่า โอเค ตอนนี้คือมันขาวมากเลย มา เดี๋ยวเราจะมาล้างออกพร้อมกัน นะคะ ว่ามันโอเคไหม อ่ะ ดูนะคะ อ่า เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวจะขัดแบบแรงๆ อันนี้คือเกานะคะ เกาออก ขัดแรงๆ อันนี้เกาออกนะคะ กลิ่นแรงมากเลย ไม่ชอบเลย ส่วนตัวไม่ชอบเลยนะคะ มันแรงเกินไป อันนี้เกาออกนะคะ คือมันก็ติดจริงค่ะเพื่อนๆ ดูเหมือนว่าติดจริง แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือขัดแรงๆเลยนะคะ อ่า โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่ามันอันนี้จริงไหม อ่ะ เดี๋ยวเทียบค่ะ มันเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเมื่อดูนะคะ แต่มัน เนี่ยค่ะ มันก็มีความต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อันนี้แสงอาจจะแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ในกล้องแสงอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยคือผิวแตกต่างกันมากเลยนะเพื่อนๆนะคะ ก็คือขาวกว่าหน้าอีกนะคะ อ่า เพื่อนดูนะคะ มันมีความต่างกันแบบไหนนะ อ่าเมื่อดูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันมีความต่างกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย จะบอกก่อนว่าหนึ่งในเรื่องของความขาวนะคะ ขาวในที่เนี้ยคือมันขาวแบบเคลือบนะคะเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนว่ามันขาวแบบเคลือบนะคะ มันขาวจริงล้างไม่ออกนะคะละละมันเคลือบไปเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันขาวแบบเคลือบนะคะ มันไม่ได้ขาวแบบธรรมชาติหรือว่าแบบเนี้ยนะคะ เป็นการขาวแบบเคลือบนะ อันที่สองในเรื่องของความนุ่ม ก็เต็มสิบก็ให้ประมาณสักห้านะคะ เต็มสิบก็ให้ประมาณสักห้านะคะความนุ่ม แล้วก็ในเรื่องของกลิ่น กลิ่นคือไม่ชอบเลย เต็มสิบให้ให้หนึ่งนะคะบางคนอาจจะชอบ แต่ว่าส่วนตัวที่คือไม่ชอบนะคะ มันแรงเกินไปนะ ย้ำคือความขาวนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบทุกคนโฟกัสนะคะ ความขาวเนี่ยมันต่างกันจริงค่ะ ทำเสร็จปั๊บมันเหมือนในคลิปเลย มันขาวเวอร์นะคะ ข้างนอกเนี้ยมันขาวเวอร์กว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าในนี้คือแบบมันไม่ค่อยแบบชัดเจนเท่าไหร่ แต่มันขาวจริงๆนะ ถ้าในชีวิตจริงเราขาวแบบนี้ก็ก็คงดีนะคะเพื่อนๆอ่าแต่ต้องบอกว่าเป็นการขาวเคลือบนะคะเอ่อไม่รู้ว่าถ้าเราออกไปข้างนอกมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ครีมหรือว่าทาครีมเอ่อมันก็น่ามันก็น่าจะโอเค มันก็จะน่าน่าจะขาวแบบต่อเนื่อง อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็คนไหนสนใจหรือว่าอยากจะทดลองซื้อมาใช้ตัวนี้เลยนะคะเอ่อซื้อตามแบบซื้อใน Lazada หรือว่า Shopee หรือว่ากับตัวแทนขายใน Facebook ติดต่อได้เลยนะคะ แค่พิมพ์เข้าไปว่า Aura Milky ตัวนี้ค่ะ รู้สึกว่าตัวหนังสือมันจะกลับกันนะคะ มันก็จะได้ละ ทิปซื้อมา สามร้อย กว่าบาท เกือบเกือบจะ สี่ร้อย มั้งจำจำไม่ได้ค่ะจำราคาไม่ได้นะคะ ก็ใครสนใจก็ ก็ลองก็ลองซื้อมานะคะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเค goodbye ค่ะ